ก็ยังคงเป็นประเด็นอยู่นะสาวสีแฟนคลับก็ต่างตั้งข้อสงสัย
ค่ะ
เอฟซี
ค่ะ
หรือว่าชาวเน็ตเนี่ยแหละตั้งข้อสงสัยว่าคุณภูมิใจช่างแต่งหน้าประจำตัวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอ่ะช่วงนี้หายไปไหน
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็ทำไมก็เพราะว่าเห็นคุณครูหมอนอิงเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณช่างแต่งหน้าคือหลายๆคนคือจะไม่ซ้ำกันเลยนะช่วงนี้แล้ว
อื มค่ะ
แล้วแล้วช่วงนี้ลุคของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะไม่ซ้ำกันเลย
ค่ะ
ลุคคือสไตล์ของแต่ละวันคือจะแตกต่างไปมากเนาะอืม
ใช่ค่ะตาม ตามผู้ที่แต่งเนาะ
ใช่แต่ก็แต่เราก็ยังเห็นอ่าคุณภูมิใจก็ยังโพสต์เหมือนมาทำงานอยู่นะ
ค่ะ ใช่ ก็ยังโพสต์อยู่แล้วก็ยังเห็นวันนั้นวันก่อนนั้นก็ไปตำส้มตำอยู่กับแม่ติ๋มอยู่นะคะ
ใช่ไหม ครับ อืม
ก็คือยังอยู่ในวงสาวน้อยอยู่
ครับผม
แต่เราก็แปลกใจว่าอะทำไมไม่ได้แต่งหน้าน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ แล้วก็แฟนคลับหลายๆท่านหลายๆคนก็สงสัยนะคะ
ครับผม
เพียงแต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะเป็นเหมือนใกล้ปิดฤดูกาลแล้วก็ on tour กรุงเทพด้วยนะคะแล้วก็เหมือนช่างแต่งหน้าที่กรุงเทพหรือที่อื่นๆนะคะ
ครับ
ก็อยากที่จะมาแต่งหน้าน้องหรือเปล่าหรือยังไงเพราะว่าการแต่งหน้าเห็นไหมรอบนั้นก็เหมือนเขาไม่ได้เก็บเงินกับน้อง
ครับผม อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่
นะคะเพราะช่างแต่งหน้าถ้าเขาได้มาแต่งหน้าให้กับศิลปินดังหรือว่าคนที่มีชื่อเสียงเนี่ยก็เหมือนกับโปรโมทผลงานตัวเองไปในตั่วนะคะ
ครับ ใช ครับเหมือนช่างโดมเนาะวันนั้นเนาะช่างโดมที่แต่งหน้าที่กรุงเทพเนาะแล้วก็เหมือน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เหมือนก็ไม่ได้ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายจนน้องอุ๋งอิงได้ทักไปหาบอกว่าพี่โดมคะหนูขอเลขบัญชีหน่อยอะไรเงี้ยหนูเกรงใจเออหนูเผื่อหนูจะได้อ่าเขาเรียกว่าเรียกใช้บริการอีกอะไรเงี้ยก็คือน้องอุ๋งอิงก็ติดใจในฝีมือพี่โดมแหละแล้วพี่โดมก็เป็นคนน่ารักเห็นไหมไม่เอา
ค่ะ ขอเลขบัญชี ค่ะ ค่ะ เรียกใช้บริการอีกนะคะ ค่ะ น่ารักค่ะ
ไม่เอาค่าแต่งนงแต่งหน้าอะไรอย่างงี้อืมแล้วล่าสุดนี่เนาะ
ใช่ จริงๆนะก็ ค่ะ
ล่าสุดนี่ ล่าสุดนี้ลุคนี้นี่ลุคสีม่วงนี่เป็นของคุณมอสคุณมอสเป็นคนแต่งเป็นช่างมอสนะครับลุคนี้เป็นช่างมอสเป็นคนแต่งก็สวยนะลุคนี้คือสวยมากลุคนี้สวยสวยเกาหลีเกาหลีเกาใจ
อ๋อค่ะ ค่ะ สวยสวย ค่ะ
อ่าแล้วก็ลุคต่อไปเอาเรามาเจาะลุคแต่งหน้าอุ๋งอิงไปเลยเนาะลุคนี้เป็นของช่างออกัสนะครับผม
ค่ะ อื ม
ลุคนี้ก็สวย
เรียบหรูดูแพงเนาะลุคเนี้ยเนาะอ่า
อืมเออเออเออลุเออลุคนี้เหมือนเจ้าหญิง
อ่า
เนาะลุคนี้เหมือนเจ้าหญิง
ค่ะ ค่ะ เรียบเรียบแต่ซ่อนความหวานความ
แต่ลุค ใช่แต่ลุคที่แล้วเป็นเกาหลีเลยเหมือนนางเหมือนดาราเกาหลีเลยเอาจริงๆคือ
อ่า ใช่ ค่ะ ดูจากตา
ในความเฉี่ยวเนาะในความ bright แต่ลุคนี้คือทำให้น้องดูหวานดูสวยดูหวานนะครับอ่าแล้วก็เมื่อวานนี้ไหมที่โคราช
เออเฉี่ยวของตาอืม ค่ะ เรียบเรียบแต่หวาน ใช่ค่ะ ที่โคราช
อ่า
ก็เป็นช่าง
นี่น้องสู้มากเด็กหญิงอุ๋งอิงรัตนาพรขอบคุณเพื่อนแม็กเจ้าเดิมอ่าเพื่อนแม็กก็คือเป็นช่างแม็กเนาะ
ช่างแม็ก ค่ะ ค่ะ
ที่มาอ่าที่มากระทันหันเร่งมาก
แม็กกี้เมคอัพ
อืมแต่งหน้าทำผมสี่คูณร้อยเพราะว่าอะไรเพราะว่าอุ๋งอิงมาจากกรุงเทพ
ค่ะ อ่าใช่
คือมาแบบมาคือมัน
ไปอัดรายการหมอลำไอดอล่มาแล้วก็มีงานต่อนะคะ
ใช
แล้วก็เร่งมาแล้วก็คือ
อืม เร่งเลย
คือเวลาจำกัดด้วยเนาะ
แต่ลุคนี้สวยนะลุคนี้ก็เป็นลุคอีกลุคหนึ่งที่หวาน
สวย ค่ะ
หวานมาก
อุ๋งอิงเป็นคนหนึ่งที่เวลา
ชอบ
แต่งแต่งตัวแล้วเราจะชอบรอดู
อืมเอาอย่างนี้อ่ะ
เพราะรู้สึกได้ถึงความแบบ ละมุนทุกลุคแล้วก็สวยทุกลุคแล้วเราแบบเห็นแล้วเออ
อืม
สวยสวยจริงๆค่ะ
อืม เอาอย่างนี้อ่ะเรามาตั้งชื่อลุคให้น้องอุ๋งอิงดีกว่าสามลุคล่าสุดเนี่ยลุคนี้
ค่ะ
ลุคนี้ตั้งชื่อว่าอะไรสาวสี สาวเกาหลี
อ่าต้องเกาหลีเกาใจ
เนาะ เกาหลีเกาใจลุคนี้นะ
ค่ะ
อืมลุคนี้เนาะลุคนี้สวยหวาน
ใช่
แล้วลุคนี้ลุคนี้ลุคนี้เอาอย่างนี้ลุคนี้เปลี่ยน ลุคนี้คือดาราสาวท่านหนึ่ง เนาะ
อืมใช่
เป็นนางเอกนะนางเหมือนนางเอกละครเลยลุคนี้นะเหมือนดาวพระศุกร์อะไรอย่างเงี้ยมาในลุคหวานๆเนาะ
ใช่ ค่ะ เออหวานหวานแล้วก็เรียบเรียบนะคะ
อืมใช่เรียบเรียบแต่ลุคนี้ให้เป็นเจ้าหญิง
อ่า ลูกเจ้าหญิงค่ะ
อ้าวใส่ละลุคเจ้าหญิงลุคนี้เจ้าหญิง
ค่ะ
เจ้าหญิงแห่งวงการหมอลำ
อืมได้นะได้
เออเจ้าหญิงแห่งวงการหมอลำ
ค่ะ
อ่า น่ารักแล้วลุคเมื่ออ่าลุคเมื่อวานก็สวยลุคที่น้องอุ๋งอิงไปกับบอสโจน่ะที่ออกรายการเออชุดแดงชุดแดงอุ้ยแล้ว
ชุดแดงนะเนาะ เออฉันชอบมากเลยโจ้ลุคเนี้ย
ใช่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 ไหนวะ
อ่าช่างแต่งหน้าที่ของทีมงาน Workpoint ใช่ไหมที่เป็นคน่แต่งคือคือแต่งน้องออกมาได้สวยจริงๆเราเราดูแล้วเราแบบอุ้ย
เดี๋ยวหาก่อน ใช อืม
น่ารักขนาดนี้เลยเหรอทั้งชุดทั้งคนแล้วแบบมัน
ใช่ละ อืม
match กันมากนะคะ
อืม
ยอมรับในช่างแต่งหน้าของ Workpoint เลยทีเดียว
นี่ไง ดูน่ารักเนาะ
เออน่ารักเป็นธรรมชาติด้วยเป็นแบบ
ทรงผมทรงผมมันอืมสวยลุคนี้สวยแล้วบอสโจคือเมื่อวานขอยอมรับว่าบอสโจหล่อมากหล่อจริง
อืมค่ะ
หล่อ ก็ทีมนี้เขาสวยเขาหล่อเนาะเบิ้ลปทุมราชอีกคนนึง
สวยหล่อกันทุกคนใช่ ค่ะ
เห็นพี่เบิ้ลนี่ พี่เบิ้ลกับอุ๋งอิงอยู่ไหนไม่มีเนาะ
อืมก็คือสวยหล่อกันทุกคนแม้กระทั่งคุณพ่อดับซอนะคะที่บอกว่า
ใช่
ไม่ค่อยมีรูปดีๆสักเท่าไหร่นะคะตั้งแต่รายการทางรายการเนี่ยขอรูปไป
อืม อืมอืม
แล้วคุณพ่อก็บอกว่าเออไม่มีไม่ได้ถ่ายเลยแล้วก็ได้นำรูปบอกว่ารูปหากินรูปที่ขึ้นปกหมอลำไอดอลนะรูปหากินแต่ที่จริงคุณพ่อน่ะก็หล่อภูมิฐานในแบบคุณพ่อนะ
ครับ อ่า อืม อืม
เราก็มองแล้วก็คุณพ่อดูหล่อแบบเรียบใส่สไตล์คุณพ่อนะคะแต่คุณพ่อก็ขาดความมั่นใจนิดนึงนะคะแต่ช่วงช่วง
อืม คือ คือในลุคของคุณพ่ออ่ะพ่อแกไม่ค่อยได้ถ่ายรูปเท่าไหร่ส่วนใหญ่แกจะอยู่เบื้องหลังเพราะส่วนใหญ่ที่เห็นเห็นพ่อดาบสอพ่อดาบสอจะใส่ชุดขาวมากกว่า
อ่า ใช่ ใช่ค่ะ
ใส่ชุดขาวปฏิบัติธรรมน่ะ
เออแล้วแล้ว
ส่วนใหญ่พ่อจะใส่แบบนั้น
ก็มีหลังๆนี่แหละที่พ่อขึ้นเวทีบ้างกับการร้องเพลงนะคะ
อ่า ใช่ อืม
แต่ก็ไม่ทำให้แฟนคลับ เอฟ ซี ผิดหวังนะคะเพราะว่าพ่อก็คือพ่อนั่นแหละตัวพ่อ
อืม
ร้องออกมาเพลงไหนก็กินใจ
ครับผม
ผู้ฟังเพลงนั้นนะคะ
เมื่อวานนี้มีหลายทีมเลยนะ
ค่ะ
มีหลายบ้านหลายด้อมเลยนะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นทีมสีแดง
ค่ะ
ทีมสีแดงก็คืออุ๋งอิงพ่อโจแล้วก็เบิ้ลปทุมราชทีมสีดำ
ค่ะ ค่ะ
สีดำเป็นบอยสิริชัย
ค่ะ
อ่าแอนอรดี แล้วก็ต่ายสุวนันท์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทีมสีน้ำเงิน
ค่ะ
ทีมสีน้ำเงินนี้ผู้ชายล้วนเลยทีเนี้ย
หนุ่มหล่อค่ะ
สีน้ำเงินคือสี่คนเลย
ค่ะ
ก็จะเป็นคุณพ่อเอ๊ะ
ค่ะ
ภักดีระเบียบวัฒนศิลป์แล้วก็เป็นคุณท็อปนารากรเป็นคุณลำเพลินวงศกรแล้วก็เป็นคุณ
ค่ะ ค่ะ เต๋าภูสินทร์ค่ะ
เต๋าภูสินทร์ หล่อๆทั้งนั้นเลยพอใส่สีน้ำเงินแล้วมันเข้มนะ
แล้วก็ตรีมสีม่วงนะ
สีม่วงก็จะเป็นสีม่วงร้อนแรง
ค่ะ อืม
สีม่วงก็จะเป็นคุณพ่อดับสอคุณบิวจิตรชริยาคุณตั๊กแตนชลดา
ค่ะ
คือเลือกไม่ถูกเลยแต่เชียร์ทุกทีมเอางี้ซะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็สองลุคเมื่อวานนี้ก็คือปังทุกสี ปังทุกทีมนะคะ
ใช่ แต่น่าจับตามองที่สุดก็คือลูกสีแดงนี่แหละเพราะว่าสีแดงอ่ะจะต้องม่วนต้องหาแน่นอนได้เบิ้ลปทุมราชมาอยู่กับบอสโจมาอยู่กับน้องอุ๋งอิงอ่ะทีมนี้จะเป็นทีมที่สร้างสร้างสีสันแน่นอนเอาเชื่ออย่างนี้เอาจริงๆ
ค่ะ เออค่ะ อืมนั่นแหละใช่ค่ะ
อืมทีมบอสโจจะเป็นทีมที่สร้างสีสันให้กับแบบว่ารายการแน่นอน
ค่ะ
เออยิ่ง
เราก็มารอเนาะชมรายการหมอลำไอดอลด้วยกันนะคะ
อืม ครับผมอ่ายิ่งถ้าแบบว่าได้คุณอันนี้เข้ามาเนาะอะไรนะ
กองห้วยละ
คู่ของเบอร์เออกล้องห้วยไล่เข้ามาอีกคนนึงนี่คือฮาเลยนะบันเทิงเลยนะรายการนี้จะเป็นแบบว่านี่เลยนะแต่ได้ได้คุณเบิ้ลปทุมราชมาคนเดียวก็คือ
ค่ะ บันเทิงมาก ใช่ ก็เอาอยู่แล้วล่ะ
ก็เอาอยู่แล้วแหละ
ค่ะ
ในความพูดเก่งในความยิงมุกมาคู่กับบอสโจแล้วเรียกเรียกได้ว่าคู่นี้คือเขาเรียกว่าสมศักดิ์ศรีแน่นอนอ้าวอืมอ่ะโอเคเนาะงั้นก็ฝากนี่แหละมาเล่าให้ฟังเล่าให้ฟังถึงว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนเขาสงสัยกันว่าช่างภูมิใจเนี่ยหายไปไหนแต่คือไม่ได้หายนะครับก็ยังอยู่ใน
ค่ะ อืมค่ะก็ยังอยู่
ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่แต่ว่า
ค่ะแต่ช่วงนี้ก็เป็นช่างแต่งหน้าท่านอื่นที่เข้ามาแต่งค่ะเวียนกันมา
อืมอาจจะเวียนกันมา แต่ก็ดีเหมือนกันนะสาวสีทำให้เราได้เห็นลุคลุคลุคใหม่ๆของอุ๋งอิงใช่ไหมเพราะว่าช่างแต่ละคนฝีมือหรือว่าลายเซ็นของการแต่งหน้าเนี่ยเขาจะเรียกว่าลายเซ็นนะ
ใช่ ใช่ไหม
สไตล์ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันจะแต่งออกไปลุคต่างกันเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องมารอดีกว่า
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้มันจะเป็นความเซอร์ไพรส์แล้วนะทีเนี้ยเพราะว่าพอช่างแต่งหน้าไม่ซ้ำกันไม่ซ้ำคนมันจะต้องลุ้นเซอร์ไพรส์แล้วว่าวันที่อุ๋งอิงจะออืกมาในลุคไหน
ค่ะ อ ม ใช่ค่ะ
อ่า
เราก็จะได้เห็นน้องอิงในลุคที่แปลกไป แล้วก็
ใช่ครับ
หลายๆลุคด้วยกันค่ะ
อืมโอเคครับงั้นก็ฝากด้วยเนาะแล้วก็อย่าลืมฝากรายการหมอลำไอดอลด้วยนะครับแล้วก็ฝากนะครับวันที่สิบห้ากรกฎาคมนี้นะครับผมปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็เป็นวันฉลองวันเกิดของน้องอุ๋งอิงด้วยอย่าลืมไปร่วมอวยพรวันเกิดของน้องอุ๋งอิง
ค่ะ ค่ะ